บอกพร้อมมีแม่เมื่อพร้อมนะลูก
ฝาก
ที่มันไม่ยอมเรียกแม่อะ
เออ
แล้ว
มันบอกว่าไง
แล้วเจนนี่ก็ถามว่า หรือเก็บแม่มาเลี้ยง เราขับ
<laughs> มันก็ช่างพูดเนาะ
มันก็ไม่เรียกนะเรียกแต่ป๊าป๊าให้เรียกแม่กับป๊าป๊า
เหรอ
เรียกแม่สิลูกป๊าป๊า แม่สิลูกป๊าป๊าอยู่งั้นแหละ
อืมฟันแน่นพริกติดเต็มเลยอะ
ฮะ ฟันเธอเหรอ
เออ เวลากินร้านเนี้ยที่ไรโอ้นี่ไงโอ
หากว่านี้ก็ไม่มีแล้วดิ
อืม
พากันขับรถเล่น
ไม่รู้จักรักษาเลย
โอ้ดูหัว
เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายเลย
สภาพ
คุยมันเป็นค่อยเอาปลาใส่ข้าวเหนียว
เหรอ
ไม่มีก้างอะด้วย
โอ้ปลาใส่ข้าวเหนียวอีกด้วย
ไม่มีก้างเหรอ วันนี้ก็ถ้าอยู่กับยายก็ไม่อดตายหรอกมั้ง
สวัสดีค่ะ ก็เลี้ยงยายไง
ยายไม่อดตายหรอก
สภาพหัวฉันทำไมเป็นอย่างสีจังสีจังสี จังสีจังสั้น
กินข้าวแบบไม่ม้อยไม่ม้อยอ่ะ แบบอารมณ์แบบจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่
ไม่ อายอายอยู่ไงแต่ก็หิวไง
จริงเหรอ
เออ
เข้าโครงการฝากยายไว้กับหลานนะ
เข้าโครงการ ฝากหลานไว้กับเพื่อน
เข้าห้องน้ำก่อนยายค่ะ
วิ
กินปลาเองอะไร
เข้าโครงการฝากหลานไว้กับเพื่อน
ฝากหลานไว้กับเพื่อน
อืม
เออฉันก็ขังไว้ในห้องนั่นแหละ
ฝากลูกไว้กับเพื่อน
ถ้าล่อลวง
ให้ชินไงให้ได้ชินก่อน
เออถ้าล่อลวงไม่ไปไหนก็ขังไว้ในห้อง เดี๋ยวหลานจะมาหลอกป้าเขาให้อีก ป้าหลอกหลานไม่ได้ไง ใช่ไหม
หลอกอะไรก็ไม่เชื่อนะเว้ย
เออหลอกอะไรก็ไม่เชื่อไง สงสัยจะต้องแบบว่า ขังอย่างเดียวอะจ้ะ ไม่ขังก็ทุบ ทุบอักอัก
ทุกคน เพื่อนโดนหลอกให้มาเลี้ยงลูกให้นะคะ <laughs> โดนหลอกให้มาเลี้ยงลูกให้ ลงทุนมาจากนู่นเลยนะ <laughs> ต่างประเทศ
อยากรู้ว่าของจริงไหม
ใส่
เออ
นะโอเนาะเออไม่ใช่นะโอเนาะว่า
เออ มาจากสวิตเลยนะคะทุกคน
แอน
เนี่ยตีตั๋วมาเพื่อมาเลี้ยงลูกให้เนี่ยโอ้โห
เวลา แอนบอกดิบอกตอนอยู่สวิตบอกไม่เท่าไหร่หรอก
เออ ตอนอยู่สวิตบอกเฮ้ยแกมันจะใช่เหรอวะแก
ไม่ขนาดนั้นหรอก
มันเออมันไม่ขนาดนั้นหรอกอ่ะลองพูดคำที่อยู่สวิตสิ วิ
พูดอะไรวะ
อ่ะลองพูดดิ มันขนาดนั้นเลยเหรอแก
โอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอแกมันไม่ขนาดนั้นหรอก
เออแกคิดไปเองหรือเปล่าเด็ก
เด็กอะไรจะดื้อขนาดนั้น
เด็กผู้ชายมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละธรรมดาเป็นยังไงวันนั้น แกฉันอายเขาว่ะ
เออว่า
ใน
ตัด
สมคำล่ำลือ
ห้างอ่ะ
ต่อคลิปนั้นใส่
เออ
คำนี้
เออว่าสมคำล่ำลือไง
เออ ลุงหอมบอก เมากัน
เมาฉันทำไมเนี่ย
เมามันเลยนะ
เมาฉันทำไม
อายฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะ
เออ ปั้นข้าวเหนียวใส่ปลาเป็นรอดตายแล้วเว้ย
พอเวลาหนูปั้นแบบนี้ให้ยายนะลูก
อืม
แม่ฝึกให้หนูดูแลตัวเองได้เนี่ยลูก
อืม
โหดูขายข้างหนึ่งท่าทางจะสบายนะ ดูดิโอ
ไม่อดตายแล้วลูกเอ้ยปั้นข้าวเหนียวใส่ปลาเป็นนะ
อร่อยไหมครับน้องพร้อมอร่อยไหมลูก
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ แซ่บหลายกันสิว่า แซ่บหลายหลาย
อีกหน่อยก็จิ้มปลาร้านะ
อืม เขาชอบกินปลาเนาะ
อืม
โหแนนน่าเกลียดอ่ะดีนะเราไม่ทิ้งชิ้นนี้ให้ลูกเธอเนี่ยเอาฉันมาเลี้ยงเนี่ย
ไหน เหรอ
ไง ดูดิ
ก้าง
ก้างเต็มๆเลย
ออกซ้ายออกขวา
เออ
ลองแกล้งทำท่าให้มันดิ
โอ้โห เอาไหมก้างเอาไหม ไม่เอาโอ้ยก้างเขาก็รู้ ใครเขาจะมากินก้างบ้าหรือไงเนาะ
เพิ่งไปรับมาจากโรงเรียนพอขึ้นรถก็จกข้าวเหนียวเลย
เป็นไง เยี่ยม
ลุงพร้อมวันนี้ครูสอนอะไรบ้างคะ
เอ
พร้อมครับ
เอไม่ถึงแซดสักวัน หนึ่งก็ไม่ถึง10โอ้ย
หนึ่งก็ถึงแต่ขาดเจ็ดกับสาม
เออ ขาด7กับ3ก็ไม่ถึง10 ไง
อืม
ใช่ไหม
ที่แรกจะเข้ากรุงเทพอืม แต่คิดได้ว่ามีมอปอ <laughs> เลี้ยวรถกลับไปกลับไม่ทัน เกือบไม่ทัน
เดี๋ยวนี้บ้านเรามันก็ไม่มีตลาดนัดรถไฟแล้วใช่ไหม
ไม่ผม อืม
รถไฟอ่ะ
มีตลาดแก่งคอยอะ
ฮะ
แต่เดินแป๊บเดียวก็อันนั้น
ก็หมดแล้วใช่ไหม
เปิดท้ายไงทางรถไฟอ่ะ
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เหรอ
วันเนี้ยนะ
เออ
เออที่สระบุรีเนี่ยนะ
ครับ
มีอะไร
เอาก็ที่แนนเคยไปเดินไง
ดีไหมล่ะ
อันนี้ไม่เคยไปเหรอเปิดท้ายอ่ะ
เคยไปแต่เหมือนมัน
นาน
พอมันมีรถไฟแล้วเออพอมันมีอันนั้นที่ก่อสร้างมันก็เหมือนไม่ค่อย
มันก็เยอะเหมือน
ไม่ค่อยมีคนไป
เออไม่ค่อยเหมือน
เดิม
คือคักเท่าไหร่อ่ะ
หมดยังเอาไหม โอ้ยคว้าเลยดูสิ นั่นเรากระดาษเปียกมาอีก
ไม่พอมันกินโรงเรียนนะ
อืม วีกินคุกกี้ไหม
พอ
ไม่ใช่ข้าวไม่พอลูกกินหรอก
เอาไหม อะไรนะ
แม่บอกไปกินข้าวเป็นถ้วยๆนะ
เหรอ
เลิกเรียน
อันนี้
ต่อไปแม่ก็ผัดข้าวไว้ให้ลูกกิน
น่าจะ
มา
ก็ผัดมั่งสิคุณพ่อ
เดี๋ยวติดใจ ไม่ใช่ลูกแล้วเหรือเมีย
ไม่ใช่ ใช่
เออ
หิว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 
โอ้ยื่นมือให้เช็ดเหรอนะ อืม
ข้างนู้นไหม ข้างหนึ่งไหมเช็ดไหมข้างหนึ่ง เช็ดอีกข้างหนึ่งไหม
โอ้โหดู
ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้น
ดูท้องต้องเขินนะ
ออกอาการ คุณแม่จะได้ลูกเขย เซลหลัก ใช่ไหม
โอ้ดูยกตีนให้เขาเช็ด
ใช่ไหม
อย่าอย่าไม่เอาลูก
น้องพร้อม
ใช่ไหม
no
ไม่ทำอย่างนี้
ทำไมบ๊ายบาย
no no no
น้องพร้อม
ใส่ขาด้วยนะ
จับหำเลย
อ๋อเขามาให้เช็ดแนน
ก็นั่นแหละมาให้เช็ดนั่นแหละ
งั้นเราพันไว้เลยมัดไว้เลยดีกว่ามัดผูกโบไว้เลย เอ้าทำไม
จะกระจี
ดีเปล่า อ๋อไม่ด
ไม่ดี
ี
แม่กา
กา
เนี่ย
กาแม่
คืออะไร
นาฬิกา
อ๋อ
แม่
อย่าดราม่าดิป้าวิอยู่ข้างเห็นไหมอายเขา อายเขา
รู้จะอายทำไมเนาะ เวลาร้องก็ไม่อายอะ ใช่ไหมอายไหมอายไหม
ไอ
อ๋อไม่อาย หิวไหมหิวไหม
เนี่ย
หิวไหม
เนี่ย
เอาไม่หิวแล้วกินทำไม
<laughs>
หิวไหมเอาอะไรเอาอะไรเอากา
แม่
กาต้มน้ำเหรอ
แม่กา
กาต้มน้ำเหรอ
ให้ไหมคุณพ่อ กา
กาต้มน้ำเหรอ แม่ป้อ แม่ป้อป้อ เราไปไหนกันนะกลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
อ๋อไม่กลับ
ไม่
ทำไมไม่กลับ
เวลาเขาคุยอะไรชอบส่วนนั้นอะส่วน
ทำไมเมื่อกี้เราไม่ชวนกันไปอิ่มเอมเนาะ
กินอะไรอีกอะ กินเหรอ
โอ้มันมีของกินเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
มีเยอะ
คุณน่ะเมื่อวานทำเป็นถาม
อ๋อไม่เยอะ
ทำเป็นถามเหมือนไม่รู้
ใคร
ใครล่ะ
ไม่ก็เรายังไม่เคยไป
ไปอีเมลเราก็
ไม่แต่ที่เธอบอกเราไง
แม่
อ๋อเออเราจะไปกินหมูกระทะ
เออก็ใช่ไง
พ่อ
ครับ
หนูจะเอาเหรอ หนูกินข้าวอิ่มก่อนแล้วค่อยใส่ลูกมันเปื้อนมือ เดี๋ยวแม่เอาให้
แม่ เจ๊
กินนายอากา
แม่ แม่
ครับ ครับ
เช็ดจะเช็ดมือ
เช็ดมาเช็ดมาเช็ด
วิทำท่าแบบ
เช็ดหัวไหม
กลับบ้านกันเถอะนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กลับบ้านดีกว่ากลับบ้าน
ไม่จับ
เอาไม่จับจับบ้าน จับหรือไม่จับ
โอกลับบ้านเนาะโอกลับบ้านไหม
ครับ
กลับหรือไม่กลับ
เออกลับบ้านดีกว่าเนาะ
เอาเช็ดเท้าเช็ดเท้าโอเคโอเคมัดไหมมัดไหม
มามา
เอามามัด ฮะ
กา
กา พูดก่อน
กา
หิว หิว
ก
ฮะ
กา
เอากาให้เอาพูดก่อนหิว
หิวหมู
อ่า
หิวหมู
หิวหมู หิวหมู
หิวใจ
นี่จะให้
หิวไก่ หิวปลา หิวปลา
ปลา
หิวหมา
นี่นะ
หิวแมว
หิวแมว อันนี้คนเรือนะ
เสียงตลกอะเสียงอะหิวหมา
นี่นะ